ตัวที่ 1 ครับ 数学课数学课 คือวิชาคณิตศาสตร์ครับ วิธีการอ่านชื่ออูชูชูสูสูชูชูชูนะครับ แล้วก็ซีเยเชเชเฉเฉเสียงที่ 2 ครับ ตัวสุดท้ายเคเอเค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 เสียงที่ 4 อ่านว่า数学课แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์ครับ อ่านตามครูกายครับ数学课数学课วิชาคณิตศาสตร์ ทีนี้วิธีการเขียนครับคำว่าสู้ ขีดที่ 1 ครับ 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 8 9 10 11 12 13 นี่คือคำว่าสู้ถัดมาคำว่าแฉ1 2 3 4 5 6 7 8 นี่เขียนยาวๆหน่อยนะครับ โอเคครับ ถัดมาคำว่าเคอ1 2คำว่าเคอนั่นเองนะจะเขียนเป็นแล้วเนาะ3 3 ตรงนี้นะ 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่านว่า数学课แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์ครับ ตัวถัดมาครับ科学课科学课คือวิชาวิทยาศาสตร์ครับ วิธีการอ่านเคเอเคเคเสียงที่ 1 แล้วก็ซีเยเชเชเฉเฉเสียงที่ 2 ครับ สุดท้ายเนาะเคเอเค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 เสียงที่ 4 ครับ อ่านว่า科学课แปลว่าวิชาวิทยาศาสตร์ อ่านตามครูกายครับ科学课科学课วิชาวิทยาศาสตร์ วิธีการเขียนครับ ขีดที่ 1 เนาะคำว่าเคอ1ครับ 2 3 4 5 6 7 8 9คำว่าเคอถัดมาคำว่าแฉ1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วเคอล่ะ 1 ครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่านว่า科学课科学课แปลว่าวิชาวิทยาศาสตร์ครับ ตัวถัดมาครับ音乐课音乐课คือวิชาดนตรีครับ วิธีการอ่านครับนักเรียน e in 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 แล้วก็ e เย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 เสียงที่ 4 ครับ แล้วก็สุดท้ายเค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 อันนี้เร็วหน่อย อ่านว่า音乐课แปลว่าวิชาดนตรีครับ อ่านตามครูกายนะ音乐课音乐课แปลว่าวิชาดนตรี วิธีการเขียนครับ ตัวที่ 1 นะครับ 1 คำว่าอินเนาะ2 3 4 5 6ก็7 8 9ถัดมาครับคำว่าเย่ ขีดที่1ครับ2แล้วก็3 4 5ถัดมาครับคำว่าเคอเคอเขียนเป็นแน่นอน2 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8 9 10อ่านว่า音乐课แปลว่าวิชาดนตรีครับตัวถัดมา艺术课艺术课คือวิชาศิลปะครับโอเควิธีการอ่านนะครับ e กับตัว y กับตัว i จะอ่านว่า e เวลาเขียนเราจะเขียนเป็น y กับ e พร้อมกันนะครับอ่านว่า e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  เสียงที่4ครับแล้วก็ถัดมาชื่ออูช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 ูเสียงที่4ครับสุดท้ายเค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 เสียงที่4เหมือนกันเนาะอ่านว่า 艺术课艺术课คือวิชาศิลปะครับอ่านตามครูกายนะ 艺术课艺术课วิชาศิลปะทีนี้วิธีการเขียนครับคำว่า อีนะ1 2 3 4นี้แล้วก็ ถัดมานะครับว่าชู่1 2 3 4 5ตัวสุดท้ายคำว่าเคอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10艺术课ก็คือวิชาศิลปะครับตัวถัดมา体育课体育课คือวิชาพละครับวิธีการอ่าน T E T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  เสียงที่3ครับแล้วก็ E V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  เสียงที่4ครับสุดท้าย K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  体育课แปลว่าวิชาพละครับอ่านตามครูกาย体育课体育课แปลว่าวิชาพละครับวิธีการเขียนครับ คำว่าถี่นะครับเขียนที่1 2 3 4 5 6แล้วก็7ถัดมาคำว่าวี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8สุดท้ายนะคือเขียนเป็นนะ1 2แล้วก็3 4 5 6 7แล้วก็8 9 10体育课คือวิชาพละครับ